วันนี้เราก็มีเมนู ท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆฝนตกพรำๆนะครับ
ฝนตกใช่ไหมคะ
ปรอยๆ เราก็อยากกินแบบ อาหารที่ง่าย ๆ ที่ทำได้ง่าย ๆนะครับ ตามท้องทุ่งนา ที่ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ก็ เราจะเป็นเมนู ยำปลากระป๋องนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็เตรียมเครื่องแล้วนะครับ มีใบมะกรูด ตะไคร้ซอย พริกสด หอมแดง แล้วก็ ส่วนผสมก็คือต่อไปก็คือเป็นมะนาวนะครับ นี่นะครับ
อ๋อมะนาวใช่ไหมคะ
2 ลูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้คือซอยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ซอยคือคลุกรวมกันนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรเฉพาะตัวนะครับ คือจะคลุกรวมกันก่อนนะครับ จะไม่ใส่ทีละ อย่างทีละอย่างนะครับ จะเป็นใส่รวมกัน แล้วก็ ปลากระป๋องนะครับ โอ้ยไม่อยากให้เห็นยี่ห้อเลย เดี๋ยวเขาจะจ่ายโฆษณาให้ไหมเนี่ย
จ่ายค่ะ
อร่อยนะครับ คู่บ้านคู่เมือง ปลากระป๋องนะครับ อาหารเมนูง่ายๆ เหมาะสำหรับ กินตามท้องทุ่งนานะครับ ที่สะดวกสบายก็นี่นะครับเทเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ
อือหือ
น่ากินมาก ครับผม
ผักเราเยอะนะคะ
พอเทไปอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
อันนี้ผักเนี่ยคือเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ เป็นผักสดนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ อย่างหนึ่ง นี่นะครับ
มีอะไรบ้างคะนี่
มีผักกาดขาวปลูกเองนะครับ ก็
ต้นหอม
อันนี้ก็ต้นหอมนะครับ ปลูกเอง ผักแว่นขอบสระนะครับ ของตัวเอง โหระพาก็ปลูกเองนะครับ ดูจากใบนะครับ ไม่ใช่โหระพาซื้อมานะครับ นี่ครับ ใบจะหยองๆนิดหนึ่งก็จะเป็นโหระพาที่เราปลูกจากสวนเราเอง หอมครับ หอมแดงดูนะครับนี่ครับ มีต้นเล็กต้นซอย ต้นน้อยต้นเล็ก นี่จะเป็นปลูกเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้า เราซื้อมาเนี่ยมันจะคัดเขาจะคัดหัวสวยๆมา อันนี้ก็ ขอเข้ามาครับ เล็กๆน้อยๆก็จ้องกระเจ้นเนี่ยครับ นี่แค่นี้เราก็ได้เมนูเด็ดๆแล้วนะครับ ก็จะมีใบบัวบกอะไรด้วยนะครับ เสริมเยอะๆแยะอยู่ครับเป็นอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้นะครับ
อืม ครับ
ยำปลากระป๋องรสเด็ด ขั้นตอนต่อไปก็คือ
อ่า เครื่องปรุงปรุงอะไรบ้างคะ
บีบน้ำมะนาวครับ ใส่เลยนะครับ
อืม
โอ้ มีเม็ดด้วยครับ ชอบขมครับ ครับ น้ำมะนาวบีบมะนาวมะนาวก็ปลูกเองนะครับ ต้นมะนาวของเราเอง
ค่ะ
ลูกจะไม่ใช่มะนาว โตๆเท่าไหร่ครับ ลูกหนึ่งเลยนะครับมะนาวเพราะ เนื้อปลากระป๋องใช้2กระป๋องนะครับ ครับผม ทุกอย่าง ครบแล้วนะครับ แล้วก็ เติมน้ำปลานิดหนึ่งนะครับ เหยาะน้ำปลานิดหนึ่ง นะครับ เรา ใช้ผงนัวนะครับนิดหนึ่งถ้าภาษาลาวเขาเอื้นผงนัวนะครับ ใส่ครับนิดหนึ่งเราคลุกแล้วนะครับ เป็นเมนูที่ทำกินกันง่ายนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ คลุกเคล้านะครับ จริงๆเราคลุกเครื่องไว้แล้วนะครับ เราขี้เกียจแยกให้ดูครับเพราะทุกคนก็ทำกินทานกินที่บ้านได้ อาหารทุ่งนานะครับบ้านเรา
บรรยากาศยามค่ำ ฝนตกนะคะปรอยๆบรรยากาศดีมากเลยท้องทุ่งนา
ปล่อย เป็นอันเสร็จนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ง่ายๆเลยครับง่ายๆ
โอเคนะคะวันนี้ยำปลากระป๋องของเรานะคะ
แบบ บ้านๆนะครับ
ยำแบบบ้านๆท้องทุ่งนาของเรานะคะ นี่นะคะ
น่ากินมากครับ ใครกินแล้วจะติดใจนะครับสูตรบ้านๆเรา คิด ว่าทุกบ้านก็ต้องเคยทำกินครับแต่สูตรนี้เป็นสูตร ฝนตกนะครับทุ่งท้องทุ่งนาสวัสดีครับ
ท้องทุ่งนา <chuckles> ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ผักของเรานะคะ
ผักสดโอเค
น่ากินมากค่ะ